ยัง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้
วันนี้ เราอยู่ที่ไหน
ณอุบลค่ะ
และ
ตอน
ณ
คาเฟ่นะ
นี้เราอุบลค่ะ
อุบลมันเป็นอะไรคาเฟ่ณอุบลมีอะไรที่จุดสนใจไหม
มีน้ำตกธรรมชาติค่ะ
โอเคน้ำตกธรรมชาติ
เย่ทาง
แบบเป็นแบบ
มีแปลงผักด้วยค่ะ
แปลงผักไร่นาผสมผสานเนาะ
แล้วก็มีคาเฟ่ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
เราอยู่ชั้นไหนห้องไหนอยู่ที่ไหนอยู่โรงเรียนอะไร
อยู่ชั้นม สี่ ทับหนึ่งค่ะ
มสี่ทับหนึ่งค่ะ
มสี่ทับหนึ่งโอเคครับ จากโรงเรียน
อาสสัมชัญอุบลราชธานีค่ะ
อาสัมชัญอุบลราชธานี
ครับพี่น้องครับแนะนำ
นี่ค่ะวิวดีมากค่ะ
อันนี้ น้อง ไกด์สวยเราอันนี้
โอ้ย
ไกด์สวยพาชม วิถีชีวิต นี่
บรรยากาศดีมากค่ะ
บรรยากาศดีมาก
ได้รับธรรมชาติเต็ม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตกลำน้ำตกไปดู นี่ค่ะ
ไปดู
น้อง
พาไป
น้ำตก
ไปดูอะไร
น้ำตก
ลำธารธรรมชาติกันนะคะ
อ่าโอ้อ้าวไปเลย ไป ไปเลย
ตกลง
โอ้โห นะครับ สวยงาม เราจะไปดูน้ำตกกันครับ
ที่นี่นะคะมีข้อดีมากมายไม่ว่าจะมีคาเฟ่แล้วก็มีร้านอาหารด้วยนะคะ
ครับ
ไม่
โอ้ย ฝนตกเย็นๆ พี่น้อง ฝนตก ฝนตก
น้ำตกจริงๆ
นี่ค่ะ
น้ำตก ฝนตก
นะ ธรรมชาติเต็ม
เออ น้ำตก
น้ำตก น้ำตกจริงครับ
เออ สวยครับได้บรรยากาศ
ไม้ขึ้นสนิมด้วยนะ
สวยและได้บรรยากาศ
ไม้ขึ้น
เอาเลิกกันแล้วเหรอ
ยิงไม่ข้ามเหรอ
ๆทำไม่ได้
ทำไมมันข้ามได้นะมันทำได้
ก็เดินลงไปสิ
ได้อยู่แต่ว่า
มันข้ามได้
ระวังเอาสักคนแบบไม่หนักลงไป
มึงจะไปทำไมทางนี้เขามีให้ลงมาอยู่
ลองไหม
ว้าว
ข้ามได้เหรอ
รู้สึกสดชื่นมากค่ะ
ค่ะ
โอเคครับ
ช่วงนี้มันเป็นช่วง
วันนี้เรามีไกด์นำเสนอกับในช่องมหายศพาเที่ยวครับ
ก็เลยแบบไม่ค่อย ไม่ค่อยมีน้ำเท่าไหร่ ใช่ไหม
เรามีไกด์นี้
อืมแต่มันมันเป็นช่วงหน้าหนาวปะมันก็เลยไม่ค่อยมีน้ำเลยปะใช่ไหมไม่ใช่แต่มันต้องมีมันต้องมีหน้าหนาว
จริงๆมันก็มีทุกหน้า
มันไม่ได้
น้ำตกยังไงมันก็มีทุกหน้า
ก็คือมอง มองเผินๆนึกว่ามันเป็นหินที่จะค่อยขึ้น
เขาใช้กระสอบทรายไง
มันไม่ใช่หินมันคือไม้เป็น ตะไคร่น้ำคือ
นี่ไหมอ่ะ ไป
ก็มองเห็น
เราเหลือเวลาแค่สิบกว่านาทีเท่านั้นเราก็จะเดินทางกลับ
เคยกินส้มตำแล้วยิ่งคุณ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับโรงเรียนกันแล้วค่ะ
Yes
โอเคครับ อันนี้คือแปลงผักแปลง ต้นทานตะวัน
ว้าว
นี่
อ่า อีกเดือนหนึ่งก็คงได้เชยชม
ที่นี่มีข้อดีมาก
ถูก
กับไม้ดอกไม้ประดับ
สวยด้วย ช่วงนี้ฝนตกเลย
โอ้ย นี่สวยงามเลย
มีทั้งร้าน
ได้บรรยากาศ
บรรยากาศดี
อาหารแล้วก็มีคาเฟ่ด้วยนะคะใช่ค่ะใช่
มีคาเฟ่ร้านอาหารน้ำชากาแฟมีหมดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ อร่อยมากของ
มีร้านก๋วยเตี๋ยว
โอเค
ฝากก็มี
ด้วยนะร้านก๋วยเตี๋ยววิวก็สวยมาก
ครับ อ้าว ใครจะมาเที่ยวที่อุบลมาได้เลยนะครับพิกัดอยู่ที่ณอุบลเขตอำเภอพิบูลมังสาหาร
ถูกค่ะ มาที่เดียวคุ้มเลย
Yeah
มาที่เดียวจบที่เดียว
คุ้มแล้วจบมีทุกอย่างที่คุณต้องการไม่ว่าจะมี
ถูก
จบ
ของฝากด้วย
มีของฝากด้วย
นี่ หลากหลายเลยค่ะ
ของฝากจากอุบล
ใช่มีของของของฝาก
ใช่
ของฝากจาก
อาหารก็
ตกสวยมากน้ำตก
อุบล
มี
สวยมากจริง
โอเคครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายโอเคครับ
บ๊ายบายค่ะ
ใจดอก
สวัสดีครับ จะไปไหน
ไปดูดอกไม้ค่ะ
ไปทุ่งลาเวนเดอร์
โอ้โห นี่ครับ ไปละอ้าว ทักทาย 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 ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุก love ครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุก love คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ